เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้น
ชัยถึงแพ้เป็นสเกมพวกเราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก
GaoGame มันจะล้ม
โอเคครับผมก่อนที่จะไปดูในตัวเกมฮะเรามาดูฮะ combo ของ Krixi ฟาร์มป่ากันก่อนครับผมมีอยู่2 combo ฮะเริ่มกันที่ combo แรกฮะนำด้วย skill 2 แบบนี้ตามด้วย ulti แล้วก็ skill 1 แบบนี้นะครับผมแบบนี้คือแบบกะให้ตายในหลอดเดียวเลยนะฮะแต่จะต้องมั่นใจนะครับผมว่า skill 2นะฮะที่ใช้ยกคู่ต่อสู้เนี่ยจะต้องโดนคู่ต่อสู้นั่นเองครับผมส่วนมากฮะจะใช้ดักในพุ่มครับผมประมาณนี้นะฮะนี่ฮะแล้วก็ปล่อย skill 2 ยกคู่ต่อสู้แล้วก็ตามด้วย ulti แล้วก็ skill 1ครับผมจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยโอ้โหโดนนะฮะแบบ พลังเวทของเราแบบจังๆฮะนี่ฮะเราจะต้องมั่นใจว่าจะต้องโดนแบบนี้ครับผมปล่อย skill 2 ไปยกแล้วก็ ulti แล้วก็ skill 1 แบบนี้ครับผม นี่นะฮะคือแบบมั่นใจว่า skill 2 จะต้องโดนนะฮะเรามาดูนะครับผม step ที่ 2 กันต่อได้เลยครับผม step ที่ 2 นะฮะไว้ใช้นะครับผมตามคู่ต่อสู้ครับผมหรือเราไม่มั่นใจว่า skill 2 เราจะโดนนะฮะหรือว่าเอาไว้ใช้กับพวกที่มันพิ้วๆฮะเราเอา skill 3 ไว้ตามนะเพราะว่า skill 3 เนี่ยมันเพิ่มครับผมความเร็วให้กับนะฮะตัว Krixi ของเราครับผมชั่วขณะหนึ่งนะฮะเราจึงใช้เอาไว้ตามคู่ต่อสู้เพื่อที่จะฆ่าคู่ต่อสู้หรือล้าคู่ต่อสู้ในระยะแบบสุดท้ายนะฮะแบบนี้ฮะประมาณนี้ฮะ ได้แหละครับผมใช้ skill นะฮะ ulti ไปก่อนเลยครับผมเพื่อเพิ่มความเร็วให้เราตามคู่ต่อสู้นะฮะแล้วก็ใช้ skill 2 ต่อเลยฮะแล้วก็ใช้ skill 1 แบบนี้ครับผมแต่อันนี้นะฮะไม่นะฮะแนะนำให้ใช้ตอนที่ศัตรูเนี่ยพลังเต็มนั่นเองครับผมเพราะว่ามันอาจจะไม่ทำให้คู่ต่อสู้ตายในครั้งเดียวได้นะครับผมเพราะว่าเราใช้ skill 3นะฮะหรือว่า ulti นำเนี่ยมันจะต้องแบบเสีย ulti ไปก่อน 1-2 เม็ดนะฮะ อาจจะทำให้ศัตรูไม่ตายได้นี่ฮะผมนี่ฮะประมาณนี้นะฮะใช้ skill ulti แล้วก็ skill 2 แล้วก็ skill 1 ตามไปครับผมเอาไว้ตามคู่ต่อสู้นะครับผมอันแรกคือนะฮะใช้นะครับผม2 3 1 ครับผมไว้ดักคู่ต่อสู้นะฮะแล้วก็อันที่2คือ 3 2 1 ครับผมเพื่อที่จะไล่ฆ่าคู่ต่อสู้หรือว่าคู่ต่อสู้เหลือพลังเล็กน้อยพอที่เราจะลาดได้นั่นเองครับผม โอเคนะฮะเราไปดูนะฮะในตัวเกมกันได้เลยครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาดูในตัวเกมกันได้เลยนะครับผมจะเล่น Krixi ป่าครับผมมีปัจจัยอยู่ 2 อย่างที่จะทำให้เราเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับผมนั่นก็คือ roam นะครับผมที่คอยนะฮะ support ตัวเราครับผมแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นคือตำแหน่ง mage ครับผมที่คอย sup เราครับผมอย่างในเกมนี้นะฮะเรามี roam ที่เป็นนะฮะตัวอย่างบาดัมครับผมที่มี CC ในการงัดนะฮะแล้วก็มีนะฮะตัวละคร mage อย่างอเลสเตอร์ที่มี skill ulti ในการจับนั่นเองครับผมโอ้โหผมว่าแมตช์นี้นะ Krixi ของผมเนี่ยโอ้โหจะต้องเกิดแล้วก็แรงโคกๆเลยครับผมด้วยนะฮะส่วนตัวของ Krixi เนี่ยมันไม่ได้ฟาร์มมันก็แรงอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้ามันทำให้ตัว Krixi เล่นง่ายฮะโดยที่มี roam แล้วก็ตัว mage ที่เข้าใจเกมจะทำให้ Krixi เกิดได้ง่าย แล้วก็แรงขึ้นไปอีกนั่นเองครับผมเปิดเกมมานะฮะผมจะฟาร์มฟ้าก่อนเลยนะครับผมมาตอนนี้นะฮะบาดัมก็จะมาช่วยเราฟาร์มในระยะแรกก่อนครับผมเพราะว่ามันมีแค่ skill หนึ่งที่สามารถฟาร์มตัวนะฮะฟ้าหรือว่าตัวป่าเนี่ยได้รุนแรงแค่ skill เดียวนะฮะส่วนมากนะฮะ skill 2จะเป็น skill ในการยกนะฮะมันจะไม่รุนแรงเท่า skill 1นั่นเองครับผม จะทำให้ตัว Krixi ฟาร์มช้าไปหน่อยหนึ่งครับผมแต่ไม่เป็นไรนะฮะตอนนี้บาวดัมช่วยเราฟาร์มไปก่อนครับผมนี่ฮะ skill 2มาแล้วครับผมยกไป1ทีครับผมนะฮะแล้วก็ยิงไปแล้วก็ปล่อยผีเสื้อไปครับผมนี่ฮะช่วงแรกๆก็ให้บาวดัมช่วยฟาร์มไปก่อนครับผม ปล่อย skill 2 stun แล้วก็ skill 1ครับผม skill 1เป็น skill ที่แรงมากๆแล้วก็เป็นจุดขายของ Krixi มากเลยนะฮะโอ้โหไปกลับทีนึงเนี่ยโอ้โห ลดหวบเลยครับผมถ้าเป็นพวกบางๆอย่าง carry นะฮะตอนนี้ครับผม ยังไงต่อครับผมปล่อยไป นะครับผมแล้วก็กลับมาตรงนี้ครับผมแล้วก็ใช้ skill 1ไปรัวๆแบบนี้ฮะช่วงนี้ฮะขอให้เราได้นะฮะเวล4ก่อนเลยแล้วกันจะได้เล่นง่ายครับผมนี่ฮะแล้วก็ยิงไป1ทียังไม่4นะครับผมแล้วก็ skill 1ไปครับผม skill 1ไป skill 1ไป skill 1นะฮะเลาะ skill 1ไปแบบนี้ครับผม ตอนนี้ฮะไปตรงกลางแล้วนะฮะตอนนี้เราเล็งไว้ที่ให้ตัวละครอย่างนะฮะแรสนะครับผมจังหวะนี้นะฮะยังไงอู้ยอดา flicker ไปแล้วก็ผมก็ยกหนึ่งทีแล้วก็ปล่อยไปเรียบร้อยครับผมแล้วต่อได้อีกตัวไหมต่อได้หนึ่งตัวไหมอเลสเตอร์ flicker ไปแล้วก็ปล่อยเรียบร้อยโอ้โห อย่างโหดครับผมโอ้ยนะฮะต้องนะชมเลยฮะไม่ว่าจะเป็นตัวบาดัมนะที่ flicker เข้าไปแล้วก็งัดเข้ามานะฮะแล้วก็ยังมีอเลสเตอร์ที่แบบโหดเลยนะฮะกล้า flicker เข้าไปแล้วก็ใช้ skill นะฮะช็อตคู่ต่อสู้นะฮะทำให้ผมสามารถปล่อยนะฮะ skill หนึ่งลาดคู่ต่อสู้ได้นั่นเองครับผมตอนนี้เฝ้าฮะให้ตัวเร็วมาออกมาเนี่ยโดยให้เซลฟิตเนี่ยล่อนะฮะแต่ก็ยังไม่ออกมานะฮะขอไปฟาร์มก่อนแล้วกันครับผมมาแล้วฮะเร็วมากครับผมจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วฮะเพราะว่าปังเขาก็มาแล้วนะครับผมตอนนี้มาออกันหมดแล้วนะครับผมยังไงฮะงัดมาแล้วก็ปล่อย skill แล้วก็ ulti ติดๆแล้วก็ล็อกแล้วยังไงครับผมยังไงแลสต่อยแล้วก็ผมก็งัดขึ้นไปแล้วก็เรียบร้อยนะฮะไม่ได้นะฮะ kill แต่ยังได้ assist อยู่นะครับผมหูยแป๊บเดียวนะฮะ4-0เลยนะฮะผมนะฮะ assist 2แล้วก็ฆ่าไป2 kill ไป2นั่นเองครับผมตอนนี้นะฮะเราสงบแล้วก็เราก็ต้องมาฟาร์มกันต่อครับผมนี่ฮะ ถ้าเจอ roam แล้วก็ตัว mage ที่เข้าใจเกมได้นะฮะโอ้โหเราจะเล่นได้ง่ายอย่างเกมนี้เลยครับผมอันนี้ผมมาเดี่ยวเลยนะแต่ว่า2ตำแหน่งนี้เป็นงานมากๆครับไม่ว่าจะเป็นตัวอเลสเตอร์นะฮะที่เล่น mage แล้วก็ตัว roam อย่างบาดัมนะฮะ รู้ใจกันเลยฮะคือไม่ได้กดมาด้วยกันนะฮะคือแบบสัญชาตญาณของตำแหน่งที่เขาเล่นเลยนะฮะต้องชมจริงๆครับผมทำให้ Krixi ฟาร์มป่าของผมเนี่ยเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะตอนนี้ผมขอเคลียร์ creep นะฮะกลางก่อนครับผมนะไงเลี้ยวมา ยกไปหนึ่งทีแล้วก็ ulti ไป ulti ไปจะหมุนเข้ามา ไม่ตายนะฮะ โอ้โหนี่แหละฮะอย่างที่บอกฮะไม่ได้ดักพุ่มเนี่ย มันจะตายแบบ combo เดียวไม่ได้นะฮะตอนนี้ครับผมขอฟาร์มแดงก่อนละกันครับผม ยกมาครับผมอุ้ยนะฮะ ยังไงได้ไหมขอฟาร์ม2ตัวเลยอุ้ยลากมาเกินขอ ยิงไปก่อนไม่ไหวฮะปล่อยมันไปครับผมขอฟาร์มแดงก่อนละกันครับผมไปฮะแล้วตอนนี้ตรงกลางมีประเด็นครับผมผมขอฟาร์มตัวล่างก่อนละกันฮะตอนนี้ตรงกลางมา2ฮะไม่ว่าจะเป็นคิวกอตนะไม่ใช่คิวกอตสิฮะ <laughs> คิวเดอร์กับแลสนะครับผม พูดผิดไปหน่อยนะฮะช่วงนี้เสียงแปลกๆครับเป็นหวัดนะครับผมตอนนี้ไงคิวเดอร์โดนล็อกแล้วผมก็ปล่อย skill ไปนี่เลยฮะโอ้โห เจอเป็นงานอย่าง2ตัวเนี่ยคือแบบเล่นสบายเล่นง่ายเลยนะตอนนี้นะครับผมมี carry ฝั่งเขาเข้ามาแล้วยังไง flicker ไม่โดนแล้วก็ขังไปโอ้โหนี่เลยฮะแล้วก็ยังไงจังหวะนี้ไม่น่าจะเหลือครับผมเจอแล้วก็เรียบร้อยครับผม ต้องชมจริงๆฮะ roam ของเราแล้วก็นะฮะอเลสเตอร์ของเราครับผมหูเล่นได้ดีมากๆเลยฮะไปดูกันต่อครับผมไปดูตรงกลางยังไงครับผมเปิดยังไงฮะ ulti เข้าไปเลยครับผมแล้วก็ปล่อย skill หนึ่งเข้าไปครับผมแล้วยังไงตายไหมตายไหมเรียบร้อยเจอป้อมยิงไป แป๊บเดียว5 kill แล้วนะฮะนี่เลยฮะโอ้โหถ้าเจอนะฮะ roam แบบนี้นะถวายชีวิตเลยฮะฟาร์มอย่างเรานะฮะไปดูกันต่อครับผมช่วงนี้เขาตายไปแล้วแล้วก็มาฟาร์มกันต่อเริ่มแรงแล้วนะครับผมโอ้โหเมื่อกี้ยังฟาร์มช้าอยู่เลยฮะอันนี้คือแบบดอกเดียวไปกลับนี่คือโอ้โห creep ป่าตายแล้วนะฮะตอนนี้ครับผมจะมาเอาด้านบนแล้วนะฮะรอ ulti ก่อนครับผมเพราะว่าตัวอย่างเรียวม้าเนี่ยมันพิวครับผมจะเข้าไปใช้ skill 2เนี่ยตัวเรามันช้า mage เดินช้าฮะดูฮะปล่อย skill 1ไปก่อนแล้วก็อย่างนี้ฮะไม่ใช่ skill 1ครับผมปล่อย skill ulti ไปก่อนเพื่อเพิ่มความเร็วนะฮะพูดผิดนะฮะแล้วก็ตามด้วยนะฮะ skill 2ยกฮะแล้วก็ตามด้วย skill 1แบบเมื่อกี้เลยครับผม ตอนแรกคิดว่าจะกะเข้าไปใช้ skill 2แต่ก็กลัวว่าจะ stun ไม่โดนฮะด้วยความที่ Krixi มันเป็น mage ช้าครับผมแล้วก็เรียวมาก็ผิวนะฮะ จึงใช้ skill ulti เพิ่มความเร็วเข้าไปก่อนครับผมตอนนี้นะฮะเก็บเรียบหมดเลยฮะมาดูกันต่อครับผมจะได้ไหมป้อมนี้ครับผมแล้วยังไงฮะป่าเข้ามาผมยกแล้วก็ ulti ตามไปเรียบร้อยนะฮะแต่เป็น kill ของอเลสเตอร์ครับผมยังไงต่อครับผม ต้องมาตัดครับผมตัดตัวนะฮะฟ้าของเขาฮะทำให้ตัวป่างเขาเกิดยากได้ยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมตอนนี้นะฮะตัดไปก่อนแล้วก็นะฮะพันนิดไปแล้วก็ฟาร์มให้หมดแล้วฮะตอนนี้ครับผมไม่ให้ป่าเขาได้เกิดนะฮะแล้วดูยังไงต่อฮะลงมาเคลียร์ข้างล่างครับผม ลงมาฮะตอนนี้ก็ฟาร์มต่อเลยแล้วกันนะฮะ ยามหลบนะฮะยามศึกเราหลบยามสงบเราฟาร์มโอ้ยลิ้นพันแล้วนะฮะเป็นไข้ด้วยฮะเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะฮะผม ตอนนี้ฟาร์มแดงก่อนนะฮะฟาร์มแดงต่อเลยแล้วกันครับผมพวกนี้ก็ลิ้นพันนะพูดผิดๆถูกๆนะฮะยังไงตรงกลางมีประเด็นนะฮะตรงกลางมีประเด็นนะฮะแล้วยังไง ไม่เหลือรอดนะฮะแรสของเรานะฮะแล้วตอนนี้ครับผมเจอนะฮะ ป่างเขาฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำลังเคลียร์ creep อยู่ผมกะนะฮะว่าเขาจะต้องมาแถวนี้นะครับผมเพราะว่านะฮะเขาเคลียร์ creep เพื่อให้ดันสูงแล้วเขาจะต้องย้อนมานะฮะนี่คือแบบกะเลยนะฮะว่าจะต้องเดาถูกนี่เห็นไหมฮะเดาถูกนะฮะเปิดนะฮะ ulti ไปก่อนแต่เขาหลบได้ฮะแล้วผมจะตายไหมจะตายไหมจะตายไหม ยังไม่ตายแล้วก็ skill หนึ่งไปครับผมโอ้อย่างแรงฮะ นี่แหละฮะจุดขายของนะฮะ Krixi เลยครับผม skill หนึ่งฮะโอ้โหบินไปกลับนี่โอ้โหพาชีวิตไปได้เลยนะฮะดูกันต่อครับผมตอนนี้นะฮะป้อมของเราเนี่ย ได้เปรียบมากเลยฮะจะดูกันต่อครับผมขอฟาร์มเก็บนะฮะพลังชีวิตหน่อยนึงนะครับผมพลังชีวิตของเราเหลือน้อยแล้วนะฮะแล้วยังไงยังไง บินไป นะฮะตอนนี้ก็นะฮะไม่ห่วงเพื่อนเท่าไหร่แล้วฮะเพราะว่าเพื่อนเราก็เกิดพอสมควรแล้วฮะดูกันต่อดูกันต่อดูกันต่อฟาร์มไปฟาร์มไปแล้วก็ข้างบนก็คงไม่มีปัญหาฮะขอไปเติมสักหน่อยครับผมตอนนี้7 kill 4 assist ไปแล้วนะครับผม แล้วก็ฟ้าเขาเกิดพอดีฮะขอฟาร์มนะฮะ buff ฟ้าของเขาเลยฮะตัดเลยแล้วกันนะฮะป่าเขาจะได้เกิดยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมดูฮะแล้วก็ปาไปนี่ฮะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งป่าอยากให้ได้เกิดเลยฮะตอนนี้นะฮะขอนะฮะไปดัน creep ก่อนเลยแล้วกันเพราะว่านะฮะ creep เขาเริ่มมาสูงแล้วนะครับผมตอนนี้ครับผมขอฟาร์มตัวนี้ก่อนละกันฮะ เพื่อที่จะเก็บนะฮะ stack นะฮะ ตัวฟาร์มของเรานั่นเองครับผมตอนนี้เก็บได้24ตัวแล้วนะฮะจะต้องเก็บให้ได้นะฮะ30ตัวเพื่อที่จะเพิ่มนะฮะพลังเวทของเราให้มากยิ่งขึ้นตอนนี้อุ้ยตรงกลางนะฮะยังไงครับผมเปิด ulti เข้าไปแล้วก็ยิงยังไงแล้วผมโดนลุม3ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
แล้วผมโดนลุม3ยังไงฮะโอ้โหตามมาจะตายแล้วจะตายแล้วยังไงขอยกไปก่อนละกันครับผมแล้วจัดรอดไหมเรียบร้อยยังรอดอยู่ครับผมโอ้โห ตัดสินใจนะฮะยกนะ carry ฝั่งเขาก่อนฮะตัดตัวนะครับผม damage ของเขาก่อนเลยฮะ แล้วก็ตามฆ่านะฮะกิลเดอร์ทีหลังครับผมหูยเกือบไม่รอดนะฮะ double kill ไปครับผมจังหวะเมื่อกี้นะฮะโอ้โห นี่นะฮะแรงโคกเลยฮะจังหวะสุดท้ายเนี่ยเหลือขีดแค่นิ้วก้อยฮะแล้วก็ skill หนึ่งมาพอดีฮะปล่อยผีเสื้อไปนี่โอ้โหกิลเดอร์นี่แบบ <laughs> โอ้โห ไปยมบาลเลยฮะเมื่อกี้ครับผม มาดูกันต่อนะฮะตอนนี้ครับผมไปเช็ค แดงเขาต่อนะฮะ ขอยิงแดงไปนะฮะกะจะฟาร์มนะฮะยิงไปครับผมขอตัดแดงเขาเลยละกันครับผมตัดได้ไหมมีใครมาหรือเปล่าเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ตัดขี้ป่าเขาฮะ ไม่ต้องเกิดกันเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ครับผมแล้วก็เรียวมาก่อนฮะต้องรีบเพ่นก่อนฮะเพราะว่า ไม่น่าก็กลัวไม่น่าจะไหวนะเพราะว่าเรียวมาเนี่ยมีนะฮะ skill ในการดูดเลือดนะฮะแล้วจังหวะนี้ยังไง Raz แล้วก็เจอยกไปหนึ่งทีนะฮะช่วยเพื่อนไปก่อนครับผมแล้วเรียวมาก็ไปหนึ่งทีอุ้ยครึ่งหลอดโอ้โหขนาด skill หนึ่งนะฮะแล้ว Raz ยังไงแล้วก็เปิด ulti ตามไปเจองัดมาพอดีแล้วยังไงครับผมยังไงป่าเขาแล้วก็ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วกิลเดอร์โดนฝังไปครับผมโอ้โหแป๊บเดียว10 kill แล้วนะฮะแล้วยกตัว damage เขาไปก่อนนะฮะ นะฮะแล้วก็ปล่อยผีเสื้อนะฮะโดนกิลเดอร์ไปอีกทีเป็น11 kill แล้วครับผมตอนนี้นะฮะขอเก็บฟ้าเขาก่อนแล้วกันครับผมโอ้โห อย่างแรงนะฟาร์มจนเกิดแบบนี้ครับผมโอ้โหนะต้องยกเครดิตให้กับนะฮะตัว mage ของเพื่อนเราแล้วก็ตัวนะฮะ roam ที่เล่นได้อย่างแบบดีมากๆต้องชมเลยฮะแล้วจังหวะนี้นะฮะจังหวะเดียวแล้วก็หายเลยนะโอ้โห ไม่ครบนะ combo ด้วยนะฮะเมื่อกี้เจอ ulti แล้วก็ skill หนึ่งครับผมแล้วยังไงคีร่าตรงนี้หายวับอีกแล้ว แล้วจังหวะนี้ไงยังไงโดนยกแล้วก็ปล่อยผีเสื้อกลับไปแล้วก็ย้อนกลับมาเรียบร้อย13 kill นะฮะคงไม่มีปัญหาเลยแล้วนะฮะตอนนี้ขอจบเลยแล้วกันครับผมยังไงครับผมเคลียร์แล้วฮะแล้วก็ยิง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 มาอีกตัวเลียวมาเลียวมาเลียวมาแล้วก็ปล่อย ulti ไปอีกหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็ victory ไปครับผมเรียบร้อยนะฮะเกมนี้ครับผมโอ้โห อย่างแรงนะครับผม พลังแฝงครับผม item แล้วก็ rune ต่างๆผมแนบไปให้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปกันเลยครับผม let's go ครับ โอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผม MVP ก็เป็นของ Krixi ครับผม13 kill 9 assist นะฮะ item ก็ออกประมาณนี้ฮะรายละเอียดครับผมโอ้โห สร้าง damage ได้เยอะที่สุดในทีมนะฮะ 34.9 ครับผม แล้วยังครับผมเข้า teamfight ได้เยอะที่สุดอีกนะฮะ 59.5 นะครับผมหุยไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับผม Krixi นะฮะสายฟาร์มนะฮะจะเกิดได้นะครับผมต้องยกเครดิตให้กับนะฮะแท้งแล้วก็ mage ของเราครับผมหุยที่รู้งานหลาย ๆ จังหวะเลยครับผม คอย support ให้ Krixi ฟาร์มป่าของผมเนี่ยเกิดแล้วก็แรงอย่างนี้ครับผมหุยหลาย ๆ จังหวะต้องชมเลยฮะไม่ว่าจะเป็นจังหวะงัดจังหวะนะฮะวิแช่แล้วก็จับคู่ต่อสู้ของอเลสเตอร์นะครับผมต้องชมเลยฮะแล้วก็ชนะไปด้วยโอ้โหสกอร์ 37-6 เลยครับผมใครจะเล่น Krixi สายป่านะฮะผมแนบนะฮะ rune นะฮะพลังแฝงแล้วก็ item ให้แล้วนะครับผมแต่จะต้องนะฮะมีครับผมแท้งที่รู้งานนะฮะเป็น roam นั่นเองครับผมที่รู้งานแล้วก็ mage ที่คอยเติมเกมบ่อยๆ อย่างในเกมนี้ครับผมไปลองเล่นกันได้นะครับผมวันนี้GaoGameก็ขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมมาดูกันว่าจะเอา mage ตัวไหนฟาร์มอีกครับผมวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ